พ้มาเป๋ยาวเลยนะพญานกแดงจะบุกไปเยือนสิงห์ผงาดแอสตัน วิลล่า คืนนี้นะครับตีสองครึ่งครับน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลนะครับจับตาดูให้ดีนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งแน่นอนว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยได้เสริมขุมกำลังเนี่ยมาแบบเต็มเหนียวเลยเต็ม steam เลยไอตัวที่เสริมมาตัวรุกเนี่ยสามตัวมีทั้งมาเล่น แล้วก็มีอาเซนซิโอแล้วก็มีมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงฟาสสิบเร็วแรงที่ลกของทีมพี่ถือว่าอ่าซึ่ง สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวที่มีความเร็วจัดจ้าน และก็เหมาะกับเกมโต้กลับของอูไนอเมรี่หรือเทพโลกิ เป็นการวัดกึ่นกันครับระหว่างเทพโลกิเนี่ยกับมหาเทพอาโหนงชาชาชาของลิเวอร์พูลนะครับในค่ำคืนนี้สนุกแน่มันแน่นอนครับรูปเกมเนี่ยมันจะเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยถึงขย่มใส่อยู่แล้วนะฮะนะเล่นแบบ pressing แบบหนักๆถือว่าแต่บอลของอูไนเมรี่เนี่ยเทพโลกิเนี่ยเป็นบอลรับรอโต้รับแบบแน่นๆเหนียวๆนะฮะแล้วรอเล่นหลังลายคู่ต่อสู้นะครับโดยใช้ความเร็วของตัวข้างหน้านะครับไม่ได้มีแค่แรชฟอร์ดไม่ได้มีแค่มาเล่นไม่ได้มีแค่อาเซนซิโอแต่ตัวเดิมๆของเขาอย่างโอลิวาจินเนี่ยก็น่ากลัวด้วยครับมีแต่ตัวจี๊ดๆงั้นเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลก็ต้องระวังนะครับในค่ำคืนนี้นะครับแต่ถามพี่ว่าเฮ้ยจานค่ำคืนนี้จานคิดว่าใครจะชนะอ่าพี่จะไม่ให้สามหน้าครับพี่ให้หน้าเดียวเลยครับพี่ให้ลิเวอร์พูลชนะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยจานบีบอลสามหน้าอย่างเงี้ยโอ้จานชี้ชัดมาเลยดีกว่าว่าใครชนะอ่ะพี่ชี้ชัดให้เลยว่าลิเวอร์พูลชนะอ่ะยังไงหวานเจี๊ยบไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะหมายมั่นปั้นมือน่าจะแบบว่าโอ้โหกูจะต้องทำแต้มฉีกห่างแล้วเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยดันไปเสมอกับเอเวอร์ตันลูกอมติดคอนะฮะแต้มหายไปสองแต้มถูกป่ะแล้วทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไล่จิ้มเหลือเจ็ดฉะนั้นเกมนี้ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าอูไนเมรี่เองเนี่ยเสริมทัพมาแบบนี้ชัดเจนครับเขาต้องการพื้นที่ top four และเขาเล่นในบ้านด้วยเขาต้องใส่เต็มใส่จัดหนักอยู่แล้วฮะกับลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นการวัดกันนะระหว่างเกมรุกของลิเวอร์พูลนะฮะที่เน้นเกม pressing บี้หนักๆกับเกมรับรอโต้เร็วๆแรงๆเนี่ยของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเนี่ยใครมันจะเจี๊ยบกว่ากันอันนี้มันก็ไปวัดกันที่แนวรุกแล้วอย่างโมเมดซาร่าอย่างดีอาร์สอย่างนูนเยสอย่างกักโปเนี่ยกับวัตกินอาเซนิโอมาเล่นแรชฟอร์ดเนี่ยใครมันจะคมใครมันจะเจี๊ยบใครมันจะถึงใจกว่ากันใครมันจะแซ่บกว่ากันแต่พี่ก็แอบเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะเพราะว่าเกมที่ลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าในค่ำคืนนี้เจอแอสตันวิลล่าเนี่ยไปเล่นแบบครึ่งหลังเหมือนที่เจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยเหนื่อยนะพี่บอกเลยเหนื่อยนะครับเพราะว่าตัวรุกในเกมที่เจอวูฟเนี่ยมันมีแค่คุนย่าตัวเดียวที่มันน่ากลัวนอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรถูกป่ะแต่คืนนี้เองเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยดูอาวุธเขาเนี่ยอาเซนซิโอมาเล่นวัตกินแรชฟอร์ดอย่างเงี้ย เอาเรื่องนะเพราะถ้าเล่นแบบฟอร์มที่เจอเอเวอร์ตันในเกมครึ่งหลังนะที่บอกเลยเนี่ยน่าเป็นห่วงนะก็ต้องระวังนิดนึงนะในค่ำคืนนี้นะฮะไปติดตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับเด็กน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลายส่วนพี่จะรอเชียร์รอให้กำลังใจพวกเองดูอยู่ห่างๆแล้วกันนะฉะนั้นคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะชนะแอสตันวิลล่าไปได้ครับพี่ให้หน้าเดียวแล้วนะโอเคนะจัดไป
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ